สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวัน อยู่บำรุงลั่นถามใครเลิกดูข่าวช่อง 3เหมือนผมงานนี้คอมเมนต์จนเฟซแตกช่อง 3เรียกได้ว่าเป็นช่องที่มีรายการข่าวมากมายซึ่งเป็นที่นิยมของคนไทยซึ่งล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวัน อยู่บำรุงได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าใครเลิกดูข่าวเช้าช่อง 3เหมือนผมบ้างซึ่งเจ้าตัวได้อธิบายเพิ่มเติมว่าใครชอบดูก็เรื่องของคนนั้นผมเลิกดูแล้วแค่ถามว่าใครเลิกดูเหมือนผมบ้างก็แค่นั้นไม่มีอะไรซับซ้อนอยากตอบก็ตอบไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบโดยงานนี้ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งบางคนก็ยังดูอยู่และก็มีบางคนเผยว่าเลิกดูแล้วเช่นเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ